สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะมาไทยให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะฝน มื้อนี้นะครับบ่ายสองเนี่ยครับฝนบ้านผมได้ตกอีกอย่างหนักเลยครับเนาะ ตกนานประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับเนาะ เพราะว่าน้ำมันก็บ่ทันได้ลดปานใดพี่น้องน้ำมาอีกแล้วรอบสองแล้วนะครับ รอบสองเนี่ยครับเนาะ อ่ะ น้ำกำลังมา เมื่อวานเนี่ยน้ำตรงนี้แห้งไปแล้วเด้ครับ ให้พี่น้องปลากำลังบืนเนาะ เห็นบ่ ปลาเค็งพี่น้อง บ่ ปล่อยนะครับ ไปครับตามธรรมชาตินะพี่น้อง ถ้าฝนบ่หยุดนะครับเนาะถ้าฝนมาอีกนะครับ ในคืนนี้นะครับเนาะ ฝน อาน้ำท่วมถนนนี้แน่นอนนะครับเนาะ <laughs> อาจจะสัญจรบ่ได้นะครับเนาะถ้าฝนตกอีกคือวางบ่ายสองนะครับเนาะ ตกหนักเลยประมาณสองชั่วโมงนะครับเนาะ มื้อเช้านี่น้ำได้ลดแล้วพี่น้อง แต่ว่ามาตอนนี้นะครับน้ำ น้ำมาอีกแล้วพี่น้อง นะ บรรยากาศนะพี่น้อง <laughs> เด็กน้อยตึกแหน้ำถนนพี่น้อง บรรยากาศนะครับเนาะ ฟ้าแจ้งแดดออกจังสี่ฝนตกเด้ครับพี่น้องคันว่าสิตกน้ำมืดตึบมาว่าเดี๋ยวตกจากโดดเด้ เนาะ มื้อเช้านี่ผมก็มาเบิ่งอยู่แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่า น้ำลดแล้วเด้น้ำลดแล้วพอดีบ่ายสองนะครับ ของมื้อนี้นะครับเนาะฝนได้ตกมาอย่างหนักเลยนะครับเนาะ แบบ บ่มีลมนะครับมีแต่ฝนอย่างเดียวจวดๆเลยนะครับเนาะแป๊บเดียวน้ำหลากเลยพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันมีอยู่แต่เก่าอยู่แล้วเนาะ ฮะ ถ่ายคลิป ใช้ปลาเอาย้ำเหมือนกันน่ะ ได้อยู่ปลา
อ้อมาใส่ลุง
ฮะ
ก็ใส่ตรง
มาได้จักตัวอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะมาได้จักตัวอยู่ เอาห้องมึงบ่ใส่อยู่นี่หมู่บ้านกะ
แม่
บ่
พอเดี๋ยวมึงเจ้าห้อยต้องคงซื้ออย่างน้อวะ คนละตื้นน้ำหน้า พอมาอยู่ผู้เดียวครับ เห็นเจ้าอยู่ว่าจะมาถ่ายนี่ก็ว่ะ
อ่าสำนี้นะครับนะ นั่นกำลังมาอีกแล้วรอบสองเลยนะครับเนาะ สำนี้นะครับขอบคุณครับ